คารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างสูง กราบคารวะครูทุกท่านเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ป้าสมใจขอโอกาสส่งการบ้านค่ะ ได้ตั้งศีลไว้ เรื่องการ ฝึกหัดฟังผู้อื่นให้มาก แล้วก็ล้างความชอบชังในการฟังนะคะ พอดีวันก่อนนะคะได้ไปหาแม่ไปเยี่ยมแม่ที่บ้าน แล้วไปได้ยิน แม่กับหลานเขาคุยกันนะคะ แม่กับหลานเขาคุยกันพอดีหลานเขาก็อ่าอ่า ดื่มแอลกอฮอล์ไปสักหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเขาคุยกันแบบเสียงดังแล้วก็เหมือนทะเลาะกันนะคะแล้วก็เห็นอาการหงุดหงิดของแม่เห็นอาการที่หลานไม่ฟังแม่ ของแม่เขาอะแม่ค่ะ กิเลสมันบอกว่ากลับบ้านเถอะ กลับบ้านเลยไม่อยากฟังไม่ต้องฟังแล้วเขาพูดกันไม่เพราะอะไรเขาพูดกันไม่รู้เรื่อง ไม่ได้ทันสวนกิเลสเลยค่ะคว้ากุญแจได้คร่อมมอเตอร์ไซค์บิดถอยหลังพอจะสตาร์ทนะคะ อ่าถอยหลังออกมาเตรียมพอจะสตาร์ทเนี่ยอ้าวเราตั้งศีลไว้นี่นะ ว่าเราจะฝึกฟังเราจะหัดฟังผู้อื่น เลยบอกไม่ได้แล้วแก กลับมาก่อนไหมอย่าเพิ่งไปไหมอ่ะก็บอกกิเลสอย่างนี้กิเลสมันบอกว่า เขาพูดกันไม่เพราะเลยไม่ต้องฟังหรอก พอพอเราบอกว่าเราตั้งศีลแล้วเราก็บอกว่า ถ้าฉันทำตามแกแล้วแม่จะคิดยังไงแม่จะน้อยใจไหม อย่างเงี้ยค่ะและกิเลสมันก็บอกอีกว่าก็เขาพูดกันไม่เข้าหูเลยไม่น่าฟังพูดเหมือนคนทะเลาะกันไอ้หลานก็พูดไม่รู้เรื่องมันน่าเบื่อ กิเลสมันบอกอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้สมใจก็บอกว่า ไม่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 รีบสตาร์ทกุญแจนั่งอยู่ที่ท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วก็หันกลับไป ฉันไม่เชื่อแกหรอก ฉันจะกลับไปหาแม่ฉันสงสารแม่ฉันได้ยินเสียงแม่แล้วเหมือนเดี๋ยวแม่ก็คิดมากว่านานๆลูกจะมาหาสักทีพอได้ยินเราคุยกันแบบนี้ลูกก็หนีไปเลย อย่างเงี้ยค่ะสมใจก็ แบบใจมันใจมันใจมันตื้นขึ้นมาเลยตรงที่ว่าใจมันแบบสงสารแม่ค่ะตายแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตั้งศีลข้อนี้นะเราก็ต้องกลับแบบเมื่อก่อน แบบเมื่อก่อนแล้วเราก็ต้องสงสารแม่แม่ก็ต้องน้อยใจ ก็เลย มาส่งการบ้านว่า เรารู้สึกดีที่เราได้ตั้งศีลที่ครูรุพาตั้งศีลนะคะถ้าไม่มีศีล เราก็จะต้องทำให้แม่เสียใจน้อยใจอะค่ะก็ขอส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ โอ้ยกิเลสเอ้ย ตัวเองนานๆทีไปหาแม่ แล้วแม่เผชิญกับสิ่งนั้นเป็นประจำ สงสารแม่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
สงสารแม่ไหม
ตอนแรกไม่สงสารค่ะสองรอบนะคะมันจะหนีอย่างเดียวเลยค่ะ พอรอบที่สามมาถึงได้คิดสงสารค่ะสงสารแล้วก็กลับไปแล้วมารู้สึกแบบโอ้โหรู้สึกแบบถ้าไปตอนนั้นจะเสียใจนะคะ แล้วก็มานึกถึงว่าเออเราได้ตั้งศีลครูรุพาตั้งศีลเนี่ยมันดีมากๆแบบเนี้ยค่ะ
อืม โอ้ยดีมากเลยเนี่ยโอ้เห็นแต่ข้างนอกข้างนอกเขาพูดไม่ดีไม่ดี เขาพูดไม่ดีเลยเขาเมา เอ๊ะ
ใช่ค่ะ
ตกลงใครเมานะเนี่ย ฮะ
<laughs> เราเมาตามกิเลสค่ะ
เออผิดศีลข้อห้าเต็มๆเลยอะ แล้วไปโทษ
ใช่ค่ะ
เมาเมาหนักเลยนะเมาแล้วจะหนีผัสสะเลยอะ โอ้โห เองนั่นแหละพูดไม่ดี ไอ้นุ่นเขากินสิ่งมือเมาก็เรื่องของเขา แต่เองไปโทษเขานี่แหละเองเมา เข้าใจไหมเอง
โอ้ตอนนั้นไม่เข้าใจเลยค่ะคุณรู้แหมถ้าได้เถียงมันอย่างนี้จะดีนี่นี่ไม่ไม่เข้าใจค่ะมามีแต่เมตตาสงสารแล้วเราคิดแต่ว่าเราตั้งศีลแล้วเราทำไม่ดีแต่ไม่ได้เถียงไม่ ไม่เห็นถึงขนาดว่า มันพาเราเมาค่ะค่ะ
เขาไม่ดีก็ส่วนที่เขาต้องรับ แต่ที่เองเห็นเนี่ยและเองจะหนีผัสสะเนี่ยเองเมาขนาดไหน และถ้าข้าตามตามเองเนี่ยข้าจะเมาไปกี่ชาติ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นึก เออเจอผัสสะเนี่ยต้องล้างเหตุการณ์เนี่ยเราก็รู้ได้ว่าเออถ้าเขารู้เขาจะเมาแบบนั้นไหม นี่ขนาดเรารู้ เราอยู่กับหมู่ เรายังเมาจะคว้ากุญแจเอารถหนี เมาหนักด้วยนี่ขนาดอยู่กับหมู่นะเนี่ยยังไปโทษเขาว่าเขาไม่ดีเขากินนู่นเขาไม่ดีก็ส่วนของเขาแต่เองเมาเนี่ยเองพาพาข้าหนีพาข้าทิ้งเนี่ย ข้าต้องตามไปล้างเองกี่ชาติวะ อยู่ตรงนี้แหละ ตายมันตายคาตรงนี้แหละอยู่เป็นเพื่อนแม่อย่างน้อยๆได้แบ่งเบาได้ให้กำลังใจแม่แม่เผชิญกับสิ่งเนี้ยมากี่ครั้งนี่เองมาแค่ครั้งเดียวมาเห็นครั้งเดียวแล้วเองจะควักกุญแจหนี เฮ้ยใจดำไปไหม ข้าไม่ทำตามเองข้าหายเมาแล้วข้าสั่งแล้ว
อืม
เพราะข้าตั้งศีลไว้เลย <laughs> โอเคไหม
ค่ะครูรู้เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าจะจะจะเถียงอย่างนี้แหละค่ะเพราะว่าจะเจอบ่อยค่ะเจอบ่อยจนแบบสงสารแม่แล้วค่ะคราวหน้าจะจะ เอ่อลอกคำครูรุที่ครูรุสอนเอาคำครูรุสอนไปเถียงไอ้กิเลสค่ะไอ้กิเลสที่มันพาเราเมามากกว่าคนที่กินเหล้าเมาค่ะ ค่ะ
เอาสาธุ
ค่ะ
เอาใครใครยังเมาไปโทษคนอื่นอยู่เนี่ย
ค่ะ
บอกมาสิใครเมาเหมือนป้าสมใจมั่งไปโทษคนนู้นคนนี้เนี่ยฮะ มีไม่มีเลยเหรอ
เคยมีค่ะครูรู้เคยเป็นค่ะ
ค่ะตอนนี้ยังเป็นอยู่เปล่า
ตอนนี้เหลือเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะที่ที่หายแล้วค่ะเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ยังมีติ่งติ่งอยู่ค่ะ
ถ้าเหลือเก้าสิบห้านี่มันเมาหนักแล้วนะ
เหลือห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะครูรู้
เหลือห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว หายเมา เอาสาธุค่ะพี่พรเอาใครอีก ใครยังเมาไปโทษคนอื่นอีกใคร
เอ่อเมื่อกี้ก็มีค่ะแต่ว่าตอนหลังก็รู้สึกตัวเอ่อเร็วขึ้นมาหน่อยค่ะ
หายเมายัง ส่างเมายัง
<laughs> ค่ะก็กำลังฝึกสั่งให้เร็วขึ้นอยู่ค่ะ
น้อยแน่หลอกได้กิเลสหลอกให้เราเมาได้เมาจนทุกข์ขนาดนั้นยังไม่รู้ตัวอีกหัวทิ่มขนาดนั้นยังไม่รู้ตัวอีก ไปเห็นแต่เขาไม่ดีจังแล้วเนี่ย เอาใครอีก
พี่อุไรค่ะ ชอบชอบโทษลูกค่ะ ยังเมาอยู่เลยค่ะ ยังโทษลูกไม่ได้ดั่งใจโทษนู่นโทษนี่อยู่ค่ะ
เราเมากิเลสเนี่ยมันมึนนะ มันโง่ด้วย มันจะคิดไม่ออกมันจะไม่เห็นความจริงตามความเป็นจริง แต่ถ้าเราตื่นรู้เนี่ยเราจะยินดีชดใช้วิบากเลยว่าโอ้ ถ้าเขารู้แบบนั้นเขาคงไม่ทำหรอก แต่เองนี่สิเมา เมาไปโทษเขา อ๋อที่เขาเมาเพราะเองเมานี่แหละ เออ ขนาดเองได้อยู่กับหมู่มิตรดีเองยังขึ้นยากเลยอะแล้วเขาอะเขามีหมู่มิตรดีซะที่ไหนอะเขาอยู่ท่ามกลางกิเลสสั่งการเขาตลอดเวลาเองไม่สงสารเขาหรือ ไม่สงสารแม่ไงอย่างเงี้ยค่ะ การที่เราคอยอยู่เป็นกำลังใจให้แม่เนี่ยเออถึงเวลาถ้าเหตุการณ์ผ่านไปเราก็ถามแม่ว่าเป็นไงแม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ช่วยเหลือช้อนจิตวิญญาณของท่านได้บ้างไม่ใช่จะหนีสักทีเดียวโอ้ยกิเลสนี่จริงๆเลยนะพี่สมใจนะ
ค่ะครูรู้ค่ะ ต่อไปจะเอาเอาเอาปัญญาไปเถียงไอ้กิเลสที่มันพาเมาหัวทิ่มอะค่ะ จะสงสารแม่ค่ะทำไมงั้นเดี๋ยวแม่จะแย่ค่ะ จะได้ไปช่วยแม่ค่ะ จะเถียงกิเลสค่ะ จะที่มันพาเราเมาเนี่ยค่ะ เมาหนักกว่าไอ้คนที่เขากินเหล้าเมาอีกค่ะ ค่ะ
สาธุ เออนี่ให้กำลังใจกันเนี่ยเหมือนพี่สมใจยังได้กำลังใจเลยเห็นไหมอ่ะแม่ก็ต้องการกำลังใจเหมือนกันนะคะโอเคนะของพี่สมใจไปได้แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ไปต่อได้เลยค่ะ สาธุค่ะ ขอบขอบพระคุณครูทุกท่านค่ะ
ค่ะหายเมาแล้วเนาะ
หายเมาแล้วค่ะ ทีนี้ได้ปัญญาไปสวนหมัดมันแล้วค่ะ
เอาสาธุค่ะ